อ้าวหล่นไปหนึ่งไอ้เหี้ยงั้นกูให้1-1แล้วกัน แม่งบอก2-2แต่ตาย
มาดิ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 
เอาเพื่อนมึงมาลุมกูแล้ว
โจ๊กไป
ไอ้เหี้ยมึงก็ใจร้ายกับโจ๊กเกินไอ้เหี้ย
ใช่ไหม
เออไอ้โจ๊กมาอีกแล้วไอ้โจ๊กมันไม่ฟังเพื่อนเลยอ่ะ ไอ้โจ๊กไม่ฟังเพื่อน
ไปตู้ปะกูจะไปเอาเพน
ไม่มีอยู่ในตัว100 กว่าคน
ขอ5 ขวดได้ปะ
มันบานปลายขนาดนี้ได้ไงวะทีม
มันเกิดจากผมคุยกับประธานคุยกับรองประธานนาอยู่ไง คุยกันอยู่ครับ แล้วผมก็โดนโจ๊กสั่งพวกน้าเปิด
ลุงออกมานี่ก่อนลุง
โอเค เหนื่อย
เอาเลย
เป่าแปะจะเอาให้ แซงอยู่
ไปลุง
ต้นไม้ ทีมเพื่อนมาลองทีมเพื่อนมาลองนี่ทีม
มันพาตัวได้นะครับตรงเนี้ย
ไอ้เหี้ยเขายังพูดเลยทำไมบานปลายขนาดนี้ <laughs> สด
ใช่เหรอ
เออ
ก็ดูดิแม่งมันมาเสียบเราขาแรง
ก็มาเปิดเราก่อนมันบัฟกูเรื่องมันบัฟเรื่องกากินัง
ใช่เหรอ
บอกว่า
บัฟเรื่องอะไรวะ
มึงยังแพ้กากินังอยู่เลยผมกูก็เลยแทงไปว่า
วาวยาว
กูก็เลยแทงไปบอกว่า
เล่นยาว
กูเลยแทงไปแล้วกูบอกมึงอยู่นอตมึงไม่ได้อยู่กากินังเฮียโง่
เอ้ยเดี๋ยวกูถามก่อนตอนนี้มีใครมีเพนให้กูมั่งปะ
ผมเหลือ4
แบ่งได้แบ่งได้
พี่ดิกเลขอะไร
กระเป๋า340ขอแค่ สัก2พอเดี๋ยวกูไปซื้อสภา
ใครไม่มีแบ่งได้นะ
กูว่ากูจะไปเอาเพนไหนเหี้ยไปทันปะวะ
มีทองอ่ะมีทองปะ
มีทอง16ก้อน
เฮ้ยกูไม่รู้จะหลุดเปล่า
ทองพี่มีในตู้น้อง
เดี๋ยวป่ะพี่
มี80มั้งไอ้30หรือ80นั่นแหละถ้าจำไม่ผิดมันใช้
เฮ้ยเราปั๊มตรงนี้เลยเหรอเราไม่ไปนอนเตียงเหรอ
ปั๊มทำไมอ่ะ
มึงไม่เดี๋ยวกูจะไปซื้อเงินอันนี้เดี๋ยวกูให้คืนเดี๋ยวกูจะไปซื้อ
น้องก็ไปตู้เปล่าพี่จะไปเอาเพนด้วย
เอางี้กูว่าตอนนี้เราลองเซ็ตของกันก่อน
งั้นเราไปตู้
หน่อยตอนนี้ของเราลองเซ็ตละ
นี่ตอนเนี้ยไปขอคุยกับเขาได้ตอนนั้นเขาคุยไปขอคุยกับเขาก่อนเปล่า
ให้เขามาขอไหม
ให้เขามาขอ
ใช่เขาต้องมาขอคุย
ให้ทีมคุยกับประธานดีกว่าวะให้คุย
ไม่รอเขามาขอคุยเลย
มึง
รวมคุยเลย
ขอคุยเรื่องอะไรอ่ะ
ขอคุยถามว่าเขา ก็ตอนแรกเขาจะอาจารย์ไม่ใช่เหรอแต่ตอนนี้มันบานปลายแล้ว
ไม่ตอนเนี้ยที่เราสู้มาเนี่ยไม่มีจักนะของจริงนะ
ไม่มีจัก
แล้วของจริงแล้วเพื่อน
ของจริงทั้งนั้นอ่ะไม่มีจงจัก
ผมว่าตีไม่อุ้มมัน ตีไม่อุ้มมันดูเหมือนยังไงไม่รู้อ่ะ
เออเกล
ตีไม่อุ้มไม่มีประโยชน์ว่ะจริง
เกล
normal พอนะ normal พอ
เกลอะโทรหาเกลดิทีม
โทรศัพท์โดนขโมยไปแล้ว
เกล แป๊บนึงนะเกลรอดปะถ้าจะไม่ผิดเห็นพิมพ์ใน
พี่จริงมี AED ให้ผมไหมครับ
มิเกลทีที่นั่งมาตู้
กูต้องไปซื้อเพนเพิ่มอ่ะใครมีเพนสักสอง
เข้าไป
กูต้องไป
เหมือนกันพี่ผมต้องไปซื้อเพิ่ม
เอามาดิก็บอกว่า
อยู่ตู้ใช่ปะ
ฮัลโหลว่าไงนะ
ไม่ก็เงินแก๊งซื้อไปเลยพี่เงินแก๊งเยอะป่ะ
เราไปตู้เราไปตู้เพื่อน
เออพี่เงินแก๊งเหลือเท่าไหร่อ่ะ
กระเป๋าอะไรนะ
59พี่
แสน
เหลืออยู่3 ล้านพี่พูดเลยว่าเหลือ3 ล้าน
กูบาท
เออเชื่อผมพี่พูด3 ล้าน
เย้แล้วมีตอนที่แบบว่า
เอามาเอามา
เหรอ
นี่รออะไรกันเนี่ย
ปะล่ะลงเงิน
ไอ้เจอกูว่าเจอลุงก่อนดีกว่าวะ
ไม่มีรถ
รวมไหน
รวมลุงรวมลุง
รวม
ไม่ต้องพา
แล้วเพื่อนมีโดนจับหรือเปล่าพี่
เฮ้ยไม่รถกูมีรถกูมีเดี๋ยวกูไปรับ
โอเครวมลุงใช่ไหม
ใช่ใช่ครับเฮ้ยรวมลุงรวมลุงไปหาลุงเลย
ลุงไหนอ่ะจะเดินไปเหรอ
ไปไง
ไม่รอมันกำลังจะมาเอารถมา
รอรถ
เราเอารถมาเรื่อย
กูนี่แหละเดี๋ยวกูมากูไปเอารถให้
ไอ้ทีมเดี๋ยวตาย
ไม่ตายไม่ตาย
ให้ชายพาไปนี่
กูไปได้กูไปได้กูไปได้
ไปพี่
ขอกอหน่อย
ขอกอดหน่อย
เอาแล้วขับกลับมาไงอ่ะเออไอสัตว์
มึงก็ขับกลับดีมึงงงเลยอ่ะ
ไม่ใช่ไม่เอาที่โรงพยาบาลนะโรงพยาบาลก็ยังมีซากอยู่เลยเบิกกันไปอ่ะ
บูทนะบูท
ครัว
ไม่บูทไม่บูทไม่บูท
ไปตู้เลยปะ
เป็น
นอนโรงพยาบาลก่อนไหมหรือว่าไปตู้เลย
นั่นน่ะดิ
นอนโรงพยาบาลก่อนนอนโรงพยาบาลก่อน
โยกทุกคน
เฮ้ยโอ้โหแม่งเอาอะไรโลมาวะ
กูมีเงินอีก600,000 700,000อ่ะถ้ามึง
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ก่อนเพื่อน ถ้ามันยาวค่อยซื้อ
กูบอกไม่บูทเพื่อน
ไม่บูทไม่บูท
วันนี้เพลเราพออยู่มั้งไม่บูท
มึงไข่
เฮ้ยขออย่างหนึ่งเวลาตายไม่ต้องพูดนะเว้ยเฮียเป็นขี้ปากเขาไม่เอา
กูด่าในใจยับเลยนะเว้ย
เออ
ไม่ต่างกัน
ใจก็ด่า
กูภาวนาว่าไงปะชุบกูแม่ชุบกูแม่
กูภาวนาอย่างเดียว
เชื่อว่ารถคันนี้
ลงเลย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 นะสอนพี่
เออหนึ่ง
มันจะ ตามกูมาไหมซีน
มึงจะไปไหนอ่ะมึงจะ
จะไปเก็บรถกูจะไปเก็บรถมึงจะตามกูมาไหม
ไม่แต่รถมึงจอดอยู่ข้างๆ
ก็จะเก็บคันนี้แล้วไปเอาคันนู้นไง
เดี๋ยวกูรอรับ
พี่มันบักเก็บรถไม่ได้อีกแล้วแลนเนี่ย
มึงเช็คมึงถอยเก็บดิ ขึ้นมา ไม้เหี้ยโจ๊กแม่งอันตรายชิบหาย สุดจะทน
ขวาพี่ขวา เราปากหลามเยอะไอ้เหี้ยปากหมัดอยู่เงี้ย
รถมึง กูขอเผาได้ปะวะ
เผาเลย
ขาด R32 อ่ะ
มันได้ยินเสียงคน
ที่ไม่โจ๊กมา
สองสองเบ้าโจ๊กไอ้เหี้ย
อ้าวหล่นไปหนึ่งไอ้เหี้ยงั้นกูให้1-1แล้วกัน แม่งบอก2-2แต่ตาย
มาดิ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 
เอาเพื่อนมึงมาลุมกูแล้ว
โจ๊กไป
ไอ้เหี้ยมึงก็ใจร้ายกับโจ๊กเกินไอ้เหี้ย มึงก็ใจร้ายกับพวกมันเกิน
ใจร้ายเกิน โหยของแม่งหนักชิบหาย ไอ้เฮ้ยเอาเงาไปทิ้งน้ำดิ ทีม
ไอ้เอามาอีกตัวดิเอาอีกตัวมา เอาอีกตัวมาไอ้ชาย
ไปดูปานิโมนะจ๊ะ อ๋อไอ้เหี้ยมึงเอามาทิ้งทางแบบนี้เลยเหรอสุดยอดเหรอเพื่อนไอ้เหี้ย
ไหนทิ้งน้ำไม่ได้เพื่อน
นอนนานๆก็อาจจะบั่นทอนหัวใจ
หัวใจอึ๊บอึ๊บ
ต่อให้นานเกินไป รอนานๆก็อาจจะสาย
เฮ้ยแต่กูว่าถ้าทิ้งในตึกเนี้ยมันเขาใช้เวลาหานานเลยตึกที่มันมีหลาย ๆ ชั้นอะ
ถูกต้องเพื่อน
แล้วแบบไอ้โจ๊กหายไปคนนึงอะ
เออ
ฮะ
ใช่ไหม
เออไอ้โจ๊กมาอีกแล้วไอ้โจ๊กมันไม่ฟังเพื่อนเลยอ่ะไอ้โจ๊กไม่ฟังเพื่อน
นี่
ไอ้โจ๊กมันหายไปมันไม่รอทีมไฟเลยอ่ะ ชั้นสามเพื่อนสามเลขดีไอ้โจ๊กมันไม่รอเพื่อนไอ้โหโจ๊กมีปืน100 นัดไอ้เหี้ยเกาะโอ้โห
โหโจ๊กโอ้ยเหี้ย
ที่เกาะ40ตัวเพื่อน
เกาะ40ตัวเลยเหรอ
เออ
แต่ก็โดนอีโมเหรอวะไอ้เหี้ย
วิแรงเกินบัฟแรงเกินเพื่อนไปเร็วไปเร็ว let's go ไอ้ชี้เกาะ40ตัวไอ้เหี้ย
เกาะ40ตัวก็โดนอีโมอ่ะเมื่อกี้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเนี่ยตัดกำลังซับไปละไอ้เหี้ยเนี่ยนัวเต็มที่เลยต่อไปเนี้ยไอ้เหี้ยฮิโรชิสู้ real time ไม่ได้ลุงไม่เห็นเหรอ
รู้ real time ไม่ได้เหี้ยอะไรกูเห็น real time นอนแอ่งแมงอยู่นั่น
โอ้โห real time รออยู่หน้าสอนอเต็มนู่นเซตหมดแล้วฮิโรชิมันยังไม่ได้เซตที่อะไรเลย
Everything you know is in your mind.